ไหนอุ้ยมีลูกเกดเดี๋ยวเปิ้ลจำแบบไปให้ย่าทำนะ
นี่ดูข้าวพี่อุ่น
เดี๋ยวเรา
โอเคค่ะ
รูปหมีอ่ะพี่อุ่นมา
เรามีมือขวาแต่มือขวาไม่
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อพี่อุ่นกินเองไม่ได้พี่
เลย
อ๋อ
อุ่นไม่มีมือขวา
เอาเถอะไปใกล้ๆนะคะเดี๋ยวหก
ใช้เข้าใช้มือซ้าย
ใช่พี่อุ่นไม่มีมือขวา
แต่มือซ้ายเติมจบแล้วไง
อ๋อ
อ้าวอุ้ยพี่อุ่นกินปากพี่หมีไปแล้ว
มี เฮ้ย
ปากพี่หมีอื้อหือ
ได้เหรอ อือหือ
พี่อุ่นกินเอาซอสหวานๆไหมคะ
นิดนึง
เอาไหมคะอันนิดนึงนะ
ราดไปบนปลา
อืมลองชิมปลาไหมคะ เอาหมูแผ่นไหมคะเอาปลาไหม
ปอนลองตักให้เขากินดูก่อน
ชิมตาหมี
แต่ว่าน้องอ้วนเหลือจะกินไป ต่อไปนิดนึง
โอเคกินเข้าไปเลยเปล่าๆ
อืม
อ๋อกินอันนี้เปล่าๆไม่กินข้าวใช่ไหมคะโอเค ข้าวก็กินกับหมูแผ่นใช่ไหมคะ
ข้าวกินกับหมูแผ่น
โอเคค่ะอากินลูกเกดเลยค่ะ
ปลานิดนึงก็ดีนะลูก
อ้าม
อุ้ยอุ้ย
จะหยิบ
จะหยิบ
หยิบไม่ได้เดี๋ยวมือเลอะเนี่ยสิ เดี๋ยวมือจะเลอะนะคะ
อ่ะไปค่ะ
เดี๋ยวก็
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวมือเลอะมาป้อนทำให้ มาเลย เอาหมูแผ่นไหมให้ป้าเอิญหยิบหมูแผ่นมากินกับหมูแผ่นไหมหรือจะกินกับปลาพี่อุ่นปลาอร่อยมากเลยนะ
มีซอสหวานหวานด้วยนะ
บอกแล้ว
ฮะ
ก็ยังหมูแผ่นมา กินไง
จะกิน